สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพบกับพวกเรานะครับรายการฟองฟอดคลินิกนะครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมนายสิริพงษ์อินทรศิริหรือว่ามอสครับ
ครับผมอิทธิวัฒน์ไพศิลป์นะครับหรือว่าบอมนะครับวันนี้ก็เป็นพิธีกรนะครับสำหรับคำถามของเพื่อนนะครับ
ครับ
ก็คือที่ถามกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ครับผม
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม ดี อี ที ไอ ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
สำหรับคำถามวันนี้นะครับก็คือมีคนถามเขาว่าคือเขารับไฟล์
ครับ
.pcf ไฟล์มาจากลูกค้านะ
อืม
โปรแกรมอาจจะมาจาก SmartPlant AutoPlant หรือว่าโปรแกรมอื่นที่เกี่ยวกับงานท่อนะครับ
อ๋อ ครับก็เป็นซอฟต์แวร์ใหญ่ๆเนาะที่ใช้แต่เราเอามาใช้กับในส่วนของ solidplant ของเราอ่าโอเคครับ
ใช่นะครับ ก็คือเขาถามว่า solidplant เนี่ยสามารถเอาไฟล์เนี้ยไปทำ drawing ได้ไหมนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันในโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ
ครับ อืมครับ
อ่ะก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ พี ซี เอฟ เนาะก็จะเป็นถ้าเป็นโปรแกรมธรรมดาก็อาจจะเปิดไม่ได้หรือว่าดูไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะเป็นเหมือนไฟล์พิเศษเขานะครับ
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะงานท่อจะออกมาประมาณนี้แหละนะครับ
อืม
ก็คือเปิดใน eDrawing นะครับ
e-drawing นะเปิดได้อยู่แล้ว
ใช่ อ่ะจากนั้นนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ การ import นะครับก็คือให้ไปที่แท็บ เอส พี Drawing นะครับไปที่ Gen พี ซี เอฟ นะครับ จากนั้นนะครับเลือกสไตล์การ Gen รอไว้เลยนะครับ ผมจะเลือก Gen เป็น Dimension แล้วก็โชว์บอมด้วยนะครับ
ครับ
จากนั้นไปที่ไฟล์แล้วก็ Import นะครับ
อืม
เลือก .pcf ไฟล์เข้ามาเลยนะครับ คลิกแค่นี้ครับรอสักครู่นะครับ สังเกตว่าเราได้
โอ้
Drawing เลยนะครับ
ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ
โอ้สุดยอดอะ
แต่ว่าก่อนที่จะทำ พี ซี เอฟ ไฟล์ต้องเตรียมข้อมูลพวกไฟล์สเปคนิดนึงนะเพราะว่ามันจะบอกพวก
อืม
output พวกนี้มาด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่ต้องการทำอย่างนี้นะครับก็ใช้อย่างนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
นะ
โอเค
ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทำคลิปใหม่ๆดีๆอีกนะครับ
ครับผมก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ